เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคนเข้าขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันคือจะแบบมาเล่าให้ฟังกับ สิ่งที่เกิดขึ้น สองวันนี้ที่ <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ อืม อร่อยแป๊บนึงแล้วกัน anyway อ่าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สามทุ่ม <gasps> วันนี้วันไม่ใช่วันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม ดังนั้นแปลว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ทุกคนต้องทำงานถูกไหมก็เลยอาจจะไม่ได้นอนดึกกันแต่ anyway ก็คือจะมาอัปเดตว่าผมยุ่งมากทุกคนเอา อัปเดตว่าสองวันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทุกคนก็น่าจะงงเนาะเพราะแบบเฮ้ยอยู่ดีๆทำไม เนี่ยถึงไปโผล่ที่ที่อินเดียใช่ไหมคะก็นั่นแหละ ก็เลยหายไปสองวันคือตอนแรกตั้งใจว่าจะให้ทุกคนเดาแบบมาทายว่าเหนือไปไหนแล้วเหนือค่อยมาเฉลยไงว่าไปไหนมาแต่แบบว่าโอเคคุณแม่ก็คือ โพสต์ไปแล้วว่า <laughs> ว่าอยู่อินเดียก็เลยโอเคจบละเซอร์ไพรส์เหนือแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เลยมาพูดคุยเพราะว่าก็พอพอไปพอตอนที่ไปอยู่นู่นก็เลยเหมือนไม่ได้ไม่ได้ active ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ทุกคนฟังมากมายก็เลยนี่วันนี้ลงเครื่องปุ๊บ ก็เลยอ่ะกลับมาที่ห้องเคลียร์ของเล็กน้อยแล้วก็เนี่ยกลัวมันดึกไปด้วยก็เลยรีบมา รีบมาคุยกับทุกคนก่อนนะคะ แต่ก็ ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรแต่ก็จะมาแป๊บๆนี่แหละกะแค่จะมาเล่าเรื่องที่ไปอินเดียให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็แค่ คือที่ต้องไปอินเดีย เหตุผลที่ต้องไปอินเดียคือ เมื่อก่อน ตอนก่อนที่เนี่ยจะสอบเข้าจุฬาก่อนที่จะตอนอยู่เอ่อ high school นะคะก่อนที่จะขึ้นมหาลัยคือตอนนั้นอะเหนือเป็นคนที่แบบว่า แบบ determine มากๆว่ายังไงก็จะต้องได้เข้าจุฬาเท่านั้นคือจะเรียนจุฬาเท่านั้นเลยอะไรแบบนี้คือไม่เผื่อใจไม่อะไรเลยคือแบบตอนนั้นคือถึงขนาดแบบว่าถ้าถ้าไม่ติด ก็คือจะ gap year เลยแบบ gap year แล้วก็ค่อยสอบปีต่อมาเพื่อที่จะได้เรียนจุฬาขนาดนั้นแล้วเหมือนแบบ คุณแม่เขาก็เหมือนเป็นห่วงแบบเอ้ยกลัวว่าแบบอุ๊ย จะยังไงดีนะถ้าสมมุติว่าไม่ติดจุฬาขึ้นมาจริงๆแล้วคุณแม่เขาก็เลยเหมือนแบบ ไปขอพรค่ะทุกคนคุณแม่เนี่ยไปขอพร ขอพร ขอพรบอกว่า คือคุณแม่เนี่ยเอาจริงๆคุณแม่เนี่ยไปขอพรหลายที่มากคือไปทั้งอะไรนะไปลำพูน ไปเชียงใหม่ไปไปหลายไปพม่า แล้วก็ จำไม่ได้ว่ากี่ที่แต่ว่าเนี่ยก็จะมีที่อ่า พุทธคยานะคะที่เหนือไปมันไปที่พุทธคยามา คุณแม่ก็คือไปขอพรขอให้เหนือติดจุฬาแล้วก็ได้กล่าวว่า ถ้าเหนือติดจุฬา จะพาเหนือมาไหว้ ซึ่งแม่ก็ขอพรกับ ทุกทุกที่ที่แม่ไปที่ลำพูนก็มี เชียงใหม่ ที่จำไม่ได้ว่าที่ไหนบ้าง เออใช่กับพุทธคยาเนี่ยนะจำไม่ได้ว่าจำไม่ได้ว่ากี่ที่แต่ก็คือเรียกว่าเหนือก็ไปไหว้มาครบทุกที่แล้วจนเหลือที่พุทธคยาที่เดียวนี่แหละค่ะที่ที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็คือเอาจริงก็คือเรียนจบมาสักพักแล้วแล้วก็ทำงานแล้วอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วแบบเหมือนคุณคุณแม่ก็เลยเหมือนมาเตือนว่าแบบเอ้ยอย่าลืมนะว่าลูกยังต้องไปไหว้ที่นี่เหนือก็โอ้โหโอเค แล้วเดี๋ยว ปีนี้ทั้งปีก็น่าจะคิดว่าก็หวังว่าจะมีงานเยอะก็เลยกลัวจะไม่มีเวลาก็เลยเป็นเหมือนทริปด่วน สำหรับป้าแม่แล้วก็เหนือนะคะที่บินไปพุทธคยาเพื่อไปขอพรแบบไปไหว้ จบ <laughs> แค่นี้เลย คือทริปด่วนคือนัดปุ๊บแม่โทรมาปุ๊บก็อ่ะโอเค สิบเจ็ด สิบแปด ได้ค่ะก็คือคือความจริงก็เดินทางเมื่อวานแล้วก็กลับวันนี้เลยคือเดินนอนคืนเดียว คือ purpose จริงๆหลักๆเลยก็คือไปไหว้ขอพรเลยก็เลยแล้วคือเดี๋ยวหนูก็ต้องกลับมาทำงานอะไรหลายๆอย่างด้วยก็เลยเหมือนได้แค่แค่นี้แหละ ก็เลยเดินทางไปคืนเดียวแล้วก็ไหว้กลับ ดังนั้นถือว่า complete หมดแล้วนะคะสำหรับเหนือที่ต้องไปไหว้ <laughs> ก็ขอพรทุกที่ตามที่คุณแม่เคยขอไว้ นั่นแหละค่ะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเป็น ต้นไม่ใช่ต้นเหตุดิเป็นจุดที่ทำให้ เหนือ ปาแล้วก็คุณแม่นะคะไปโผล่อยู่ที่พุทธคยา ค่ะ <laughs> ใช่ ก็ อืม นั่นแหละค่ะก็เลย จบแล้วเอาจริงจริงก็จบแหละสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะแอบงงๆสงสัยก็เลยแบบเอ้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆไปโผล่ที่นู่นเนาะ อ่ะ Okay, so people's asking, I just went to Buddha Gaya in India and yeah, I came back today.
Uh, I was there. I got there yesterday and we stayed for one night and then we came back today. And uh, I'm just here to like tell you guys, in case you guys are curious, like suddenly me and my parents, we just showed up in Buddha Gaya, India, and then suddenly we just came back. So I'm just talking, like telling the stories of how, how like why we went there. So like when I was in high school, before I got into Chula, like I studied a lot and a lot of ha- a lot happened, and I was like, I was so determined to get into Chula that I told my mom and like I told my parents that if I didn't get into Chula, I would take a gap year. I would not go to anywhere else unless Chula, like only Chula only. So my mom kinda got stressed out about it, like what if I didn't get into Chula? So it's like um it's like a belief that uh like it's like uh she believes in I, I don't know, it's like a belief that she went to uh various places uh various places, and she wishes like she went to like to like temples and this and that, and she wishes that uh if me if I get into Chula, she will take me to go to that place to um like to go why why I don't know what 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 do I like to go why like pay respect or something like that at the place that she wishes for. And she did it like five places in like Chiang Mai, Thailand, and yeah. So I've been to various places that she she took me to various places just to go why, because she like it's not like ask, but it's like she wishes that I made into Chula, and she would take me there if I get into Chula, which I did. So I have to go there. And Buddha Gaya, India is the last places that I have to go. Why? So we went there. It was like a, a very, very, like, my mom, like, it was so spontaneous. Like, she just called and I was like, okay, you should go to Buddha Gaya because I know that you're gonna be busy this year and I really want you to just, you know, go by and just get it done. So yeah, I went yesterday and I came back today and we stayed for one night. And yeah, I don't know how to exact, I, I'm sorry guys, I don't know how to tell, like to, to say it in English that much. Like, I don't know which word to use because it's like, it's like a, it's like a Thai thing. It's like a belief kind of thing. Like, มันคือมันคืออะไรอ่ะ I'm trying my best to try to explain, but I I don't know if it makes sense, but okay, anyway ก็สำหรับใครที่สามารถแปลได้ว่าการไปขอพรแล้วไปแบบไปไหว้อีกอ่ะมันคืออะไรก็ช่วยแปลหน่อยนะคะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ อธิบายไม่ถูกเลย นั่นแหละค่ะ ก็เลย ตามนั้นก็เลยมาอัปเดตนะคะทุกคนก็ ก็อย่าเพิ่ง ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะนะกลับมาแล้ว เดี๋ยวก็จะคอยให้ทุกคนอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่นแหละ ถือว่าอืมก็กลับมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ เนี่ยจำเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอ่ะสักสามทุ่มสิบห้าจะลงแหละ เพราะว่าก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันวันนี้ คือก็ก็ออกไปไหว้พระตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เดินทางนะคะ แล้วก็กลับนั่งเครื่องมา กลับมาปุ๊บ กลับถึงนี่ปุ๊บเนี่ยจัดของเคลียร์ของ แล้วก็รีบมาคุยกับทุกคนก่อนเพราะกลัวดึก แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยก็แบบเหนื่อยแบบค่อนข้างเพลียเหมือนกัน เพราะว่าแบบมันเดินทางเมื่อวานก็เดินทางวันนี้ก็เดินทางก็เลยค่อนข้างเหนื่อย ก็เลยนั่นแหละค่ะ มาอัปเดตเร็วๆนะ เดี๋ยวจะลงแล้ว <laughs> ก็ Okay, for interfans, I'm so sorry. I don't know how to explain this in English. So I hope if there be a translation that probably makes sense more than what I said. So I'm sorry. <laughs> นะคะ ก็สำหรับใครที่สามารถแปลได้นะคะ ช่วย translate ให้เหนือที เพราะว่าเหนือไม่รู้เหมือนกันว่า มันต้องใช้ศัพท์ไหนอะแบบไปขอพรหรือต้องแบบไปไหว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ Anyway ขอบคุณนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูก็ขอจะอ่ารีบไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ บอกเลยว่าวันนี้ไม่ไหวแล้ว ขออนุญาต ขออนุญาตลา ขออนุญาตลา ลาก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว ขอไปพักผ่อนนะครับ อืม แล้วก็อ๋อใช่ยังไม่ได้แบบคุยกับทุกคนดีๆเลย มีมีแรงขึ้นมาอีกนิดนึง มีแรงอีกเฮือกหนึ่งขึ้นมาที่จะมาบอกว่าทุกคนเนี่ยได้ไปดำน้ำแล้วนะคะ I got to go diving, guys. I am super excited. <laughs> หลังจากที่รอมานานมากๆว่าจะไปดีหรือไม่ไปหรือยื่นใบลาไปแล้ว แล้วจะผ่านไหม ในที่สุดก็ผ่านแล้วค่ะ เนี่ยได้ไปดำน้ำแล้วนะคะทุกคน โอเค ก็นั่นแหละค่ะ ก็ไปดำน้ำทั้งหมด สิบ วันนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำไมทุกคนถึงคิดนานกันมากเลยว่าจะให้ไปดีไหม เพราะว่าไป สิบ วัน แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละค่ะ ถือว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ไป เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่แล้วกันนะคะ ก็ anyway สามทุ่มสิบห้าแล้ว I'm gonna do this เอ่อสามโพสต์วัฒนธรรม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ วัฒนธรรมอีกแล้วทำไมมันคือคำว่าวัฒนธรรม อย่าบอกนะ ห้ามบอก ไม่ใช่วัฒนรู้แล้วว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมแต่ห้ามบอก ธรรมเนียม ใช่ไหมคะ ธรรมเนียม ธรรมเนียม โอเค ธรรมเนียมนะคะสามโพสต์โอเค let's go ไม่ไม่อันนี้คือท่าสุดท้าย วันนี้เป็นวันนี้ใส่หมวกก็อาจจะร้อนนิดนึง มีเป็นสองแล้วกันนะ คิดไม่ออกแล้วอ่ะ And that's three poses for you guys before I go down. And okay, uh, I know this live is super short and I just want to keep you guys updated of what happened for the past few days because I just went to Buddha Gaya out of nowhere and I didn't tell anyone. So I'm just here to like tell you guys what what happened. And yeah, um, thank you for coming in here and I'm sorry that I probably I I know what I was saying. So thank you for coming in here, and I'm gonna go because I'm super tired. I've been traveling. Like yesterday I traveled to India and then today I travel back to Bangkok. So I'm super tired. I'm gonna go rest now นะคะ ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ทุกคนทำงานเนาะใช่ไหมทำงานหรือเรียนกันก็สู้ๆนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกัน แต่ก็ทุกคนสู้ๆนะเดี๋ยวสู้แล้วทุกคนก็ต้องสู้นะคะพักผ่อนกันเยอะๆ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย Good night everyone. Sleep well. หลับไม่ฝันนะคะ